I considered one of the best. I am very honored to welcome improvement of Udon Thani province.
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเพน นายภัควัฒน์คำบัวเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานีสาขาเพน นายสายันภาคไพบูลย์ผู้จัดการสหกรณ์ในการโรงเรียนเพนหนึ่งร้อยหกสิบห้าหมู่บ้านมีประชากร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คนเศษ สิบแห่ง พื้นที่ทำการเกษตรกรรม สามแสนหกหมื่นกว่าไร่ ในจำนวนนี้ สามพัน ไร่เศษ ในฤดูกาลราย ในจำนวนนี้ราย เราได้มีการค้าปรับครับยังคงเหลือ เจ็ดร้อยสิบห้า ราย เป็นข้าวประมาณจากข้าวแล้วยังมีพืชสำคัญก็คือมันได้ประชากรเนี่ยเรามีรายได้เฉลี่ยประมาณ สี่พันเก้าร้อย ประธานโทษครับ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ซึ่งต่ำกว่ารายได้เฉลี่ยของ
In daily life. I think that I would like to have a policy for them about earn of money to spend the money by I would like to have uh, the compost and uh, they have uh, the one more talk in the September this year. I would like, because I have my work to have. Thank you so much, my teacher. <laughs> อยากจะมาทบทวนในเรื่องนโยบาย ที่ได้มอบไว้ให้กับท่านนายอำเภอรวมทั้งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไร วันนี้จึงขอมารับฟัง ผมก็จะครบเกษียณอายุราชการจากราชการไปแล้ว ก็ถือโอกาสนี้คงจะไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้ว หมายว่าผมคงไม่มีโอกาสมาพบเมื่อชีวิตของเรามันจะต้องสิ้นสุดลง ที่จะให้ เราผมเกษียณไปผมก็สบายสาระของมนุษย์คนหนึ่งที่อยากจะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองทั้งหลายได้ทราบ ให้จริงๆครับ ครับที่ เป็นคนด้อยโอกาสเป็นคนยาก และมะเร็งของแม่นั้นก็คือติด และก็เป็นผู้ว่าการจังหวัดคนเดียวที่อยู่ครบทุกภาคของประเทศ ผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดครบทุกภาค ภาคอีสานที่ศรีสะเกษเป็นผู้ว่าการจังหวัดที่นั่น ภาคเหนือเป็นผู้ว่าการจังหวัดน่าน ภาคใต้เป็นผู้ว่าการจังหวัดตรัง ภาคกลางเป็นผู้ว่าการจังหวัดชลบุรี ภาคตะวันออกเป็นผู้ว่าการจังหวัดระยอง และภาคอีสานอีกครั้งครับเป็นผู้